กับภริยาทูต วัตถุประสงค์ของทางสภากาชาดก็กำหนดมาว่า รถเข็นเนี่ยเราจะมอบให้กับผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสคนพิการนะคะคนพิการ ที่จำเป็นต้องใช้ในการดำรงชีวิต นะคะประจำวัน แต่ถ้าใช้เฉพาะบางเคสที่ต้องไปหาหมอหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ใช้ตลอดเนี่ย เราก็คิดว่ามันจะไม่ตรงวัตถุประสงค์ทีนี้ทำไมถึงถามละเอียดว่าหนูมีรายได้ไหมแล้วคุณแม่เนี่ยหนูอยู่กับใครอะไรเงี้ยเราเห็นสภาพในความเป็นอยู่อะไรเงี้ยก็ได้สนับสนุนงบประมาณให้กับทางเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาจำนวนเงิน 200,000 บาทนะคะทางเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาก็ทำโครงการนะคะ รถวีลแชร์ให้กับผู้พิการผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสนะคะวันนี้เราก็ได้มามอบนะคะมอบให้กับ ผู้ยากไร้นะคะผู้ด้อยโอกาสเราจะมอบทั้งหมดจำนวน 75 คันนะคะทั่วทั้งจังหวัดพะเยา 9 อำเภอนะคะก็จะให้ทางผู้นำชุมชนนะคะกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นอำเภอด้วยนะคะรพสตนะคะพิจารณาผู้ที่เห็นว่าสมควรเหมาะสมที่จะได้รับนะคะ ทางเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาก็ขอกราบขอบพระคุณทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะที่ได้พิจารณานะคะคัดเลือกนะคะกลุ่มเป้าหมายที่เราได้นำเรียนไปแล้วนะคะให้ได้รับมอบเก้าอี้เหมือนรถวีลแชร์นี้นะคะเราได้มอบให้กับโรงพยาบาลด้วยนะคะทุก โรงพยาบาล 9 โรงพยาบาลด้วยกัน 9 อำเภอค่ะขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ก็ได้มีกิ่งกาชาดเปิ้นได้มามอบรถเข็นให้เจ้า ซึ่งเจ้าก็ขอขอบคุณ มากเจ้าก็คือมีความจำเป็นต้องใจเจ้า เพราะว่าแม่ มีปัญหาเรื่องการเดินเจ้าแต่เปิ้นบ่ค่อยรู้เรื่องเจ้า แต่ว่าเรามีความจำเป็นต้องใจเพราะว่า เวลาเราจะทำ กิจกรรมในบ้าน ทำแบบนู่นทำนี่ในบ้านหรือจะออกไปซื้อของเราก็สามารถเอาแม่ไปตัวเจ้าเพราะเจ้าบ่อยากทิ้งแม่ไว้อยู่บ้านคนเดียว มีความจำเป็นที่ต้องไปหั้นไปนี่ตลาดไปนิดหน่อยไปเก็บผักเก็บอย่างนี้เอาแม่ไปตัวได้เข็นไปแม่ไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาได้เจ้า เจ้ายังไงเจ้าก็ขอกราบขอบพระคุณกิ่งกาชาดและทุกๆท่านที่ได้มาเยี่ยมแม่วันนี้เจ้า แล้วก็ได้มอบรถเข็นมอบแพมเพิร์สมอบ ของใช้ให้แม่เจ้าขอบคุณเจ้า
สวัสดีครับ ผมนายไพศาล ลามรักษ์นายกเทศมนตรีตำบลห้วยเฮากำครับ วันนี้ก็ รู้สึกยินดีครับที่ได้มีโอกาสมาร่วม มอบรถวีลแชร์ให้กับคุณยายบ้านหมู่8วันนี้ ซึ่งเป็นโครงการของทาง เหล่ากาชาดจังหวัดพะเยา ซึ่งวันนี้โดยการนำของท่านคุณนายผู้ว่า ได้นำเหล่ากาชาดและกิ่งกาชาดอำเภอจุนท่านนายอำเภอจุน มาร่วมกันมอบรถวีลแชร์ให้กับคุณยายในวันนี้ครับ ซึ่งในส่วนของคุณยายก็ทางเทศบาลเขาก็ได้ดูแลมาตลอด บ่ว่าเรื่องของเบี้ยยังชีพบ่ว่าเรื่องของ การมอบสิ่งของต่างๆนะครับเราก็ดูแลมาตลอดส่วนคุณยายได้รับผลกระทบเรื่องของการกล้ามเนื้อ อ่อนแรงนะครับโดย มีการสำรวจเกิดขึ้นจากท้องที่และท้องถิ่นร่วมกัน ได้ส่งชื่อคุณยายไปทาง เหล่ากาชาดจังหวัด ก็ได้มีโครงการดีๆที่ให้กับทางผู้ยากไร้ วันนี้ก็ทาง คุณนายท่านผู้ว่าได้มามอบด้วยตัวเอง ครับก็ของเทศบาลก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้มีการช่วยเหลือในเบื้องต้นนะครับก็คงจะดูแลต่อไป